เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทั้งสามท่าน ดิฉันนางสาวเปรมอนงค์ ศรีคำ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี การศึกษาปฐมวัย ปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา ปัจจุบันได้รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้น มีนักเรียนในความรับผิดชอบจำนวน 10 คน ช่วงอายุ 3-4 ปี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองอึ่งดำ สังกัดเทศบาลตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ก่อนจะเข้าสู่สภาพปัญหา ดิฉันขอเรียนแจ้งท่านคณะกรรมการทั้งสามท่าน เกี่ยวกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นในวันอัดคลิป คือมีเด็กขาดเรียนสองคน ได้แก่ เด็กหญิงกรรณิกา สนธิลา และเด็กหญิงบัณฑิตา บุญยิ่ง ดิฉันทบทวนดูแล้วว่า ตลอดการฝึกสานวัสดุ เด็กสองคนนี้ได้รับการฝึกและมีชิ้นงานครบทุกชิ้น หากแต่ไม่สบายในวันอัดคลิป ถ้าไม่ให้เด็กๆทำชิ้นงาน อาจจะทำให้ผลการประเมินไม่สมบูรณ์ ครูจึงตัดสินใจให้เด็กทำชิ้นงานภายหลังเมื่อเด็กมาเรียน เด็กๆลงมือทำชิ้นงานได้สำเร็จ และผลการประเมินชิ้นงานอยู่ในระดับ 3 จึงเรียนแจ้งให้ท่านกรรมการได้รับทราบ เพราะในคลิปไม่มีเด็กสองคนนี้ และอุปสรรคอีกหนึ่งเรื่องก็คือ ครูผู้สอนหรือตัวดิฉันเอง ยังใช้สื่อ CMC ไม่คล่อง ทำให้การใช้สื่อบางครั้งไม่เลื่อนไหล ใช้เวลาเขย่านานเกินไป เป็นแง่คิดให้กับตนเองในการทดลองใช้สื่อให้คล่องก่อนนำมาจัดการเรียนการสอนค่ะ และนี่คืออุปสรรคที่เกิดขึ้น ส่วนของสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการเลือกการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning สำหรับสภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้คือ เด็กๆจับสี จับดินสอแบบไม่ถนัด หรือจับแบบไม่ถูกต้อง ครูพยายามบอกวิธีการจับที่ถูกต้องแล้ว แต่เด็กๆยังไม่สามารถทำได้ จากการสังเกตของครูจึงเห็นได้ว่า เกิดจากกล้ามเนื้อมัดเล็กยังไม่แข็งแรง และการเลี้ยงดูของบางครอบครัวมักจะทำทุกอย่างให้ลูก เพราะมองว่าลูกยังเด็กอยู่ อาจเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เด็กหยิบจับสิ่งต่างๆไม่คล่องแคล่ว จากสภาพปัญหาดังกล่าว ครูจึงคิดริเริ่มหาวิธีการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กให้แข็งแรง มีความคล่องแคล่วมากขึ้น ด้วยการสานวัสดุ แรงบันดาลใจที่เลือกวิธีนี้ มาจากการอยู่ร่วมกันแบบวิถีชาวบ้าน มีภูมิปัญญาท้องถิ่นกับการจักสาน และครูอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้วิธีสานแบบง่าย เพื่อเป็นการส่งเสริมเรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมไทยด้วย แถมยังช่วยในเรื่องการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กได้ด้วย โดยครูเริ่มจากการสานที่ไม่มีรูปแบบ เด็กสานกี่เส้น ยกกี่เส้นก็ได้ เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับวัสดุอุปกรณ์ หลังจากเกิดความคล่องแคล่วแล้ว ครูจึงเพิ่มระดับความยากขึ้นด้วยการสานแบบมีรูปแบบ คือมีสัญลักษณ์ที่ปลายกระดาษ ยกเส้นขึ้นลงสลับกัน เพื่อให้เกิดชิ้นงานที่ชัดเจนมากขึ้น จากนั้นเมื่อเด็กๆฝึกมาสักระยะแล้ว ครูจึงเพิ่มความยากขึ้นด้วยชิ้นงานที่ไม่มีสัญลักษณ์ที่ปลายกระดาษ ไม่มีสัญลักษณ์ที่ปลายกระดาษนะคะ เด็กๆจะต้องใช้ประสบการณ์เดิมเชื่อมโยงกับประสบการณ์ใหม่ เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่สำเร็จ เด็กๆสามารถสร้างชิ้นงานได้ด้วยตนเองจนเสร็จ อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากครูและเพื่อนบ้างเป็นบางคน เนื่องจากเราจะต้องคำนึงถึงความแตกต่างของระหว่างบุคคลด้วย จากคลิปในขณะทำชิ้นงาน เด็กๆบางคนมีการร้องเพลง ร้องไปสานไป ระบายสีไป ครูสังเกตได้ว่าเด็กๆทำงานอย่างมีความสุขจริงๆ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจที่เลือกสภาพปัญหานี้มาเป็นแรงบันดาลใจในการริเริ่มพัฒนาเด็ก ให้มีความพร้อมในทุกๆด้าน โดยเฉพาะการมีกล้ามเนื้อมัดเล็กที่แข็งแรงนำไปสู่พื้นฐานในการช่วยเหลือตนเองในเรื่องอื่นๆได้ เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง เน้นการลงมือปฏิบัติ ฝึกสานวัสดุบ่อยๆ ทำให้เกิดทักษะ เกิดความชำนาญ เด็กๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี คอยถามอยู่ตลอดว่า วันนี้ทำรูปอะไรคะ และจะตื่นเต้นดีใจทุกครั้งที่ได้ชิ้นงานใหม่ๆทำให้ครูมีความสุขกับการเลือกวิธีการนี้มาพัฒนาเด็กๆค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันนางสาวเปรมอนงค์ศรีคำครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองอุ่งดำขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านเป็นอย่างสูงที่ได้รับฟังคลิปแรงบันดาลใจของดิฉันจนจบคลิปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ